รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้พบกันเช่นเคยที่ศาลเจ้าพ่อทัพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พาคุณผู้ชมมากราบสักการะองค์หลวงปู่ทวดไหว้ขอพรเจ้าพ่อทัพและพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศพิธีแก้ปีชงค่ะ ปีนี้ตรงกับปีขานปีวอกปีกุลและปีมะเสงค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองครบ 3 ครั้งระหว่างที่เดิน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลานี้เรากำลังถ่ายทำ
ยกผลไม้
ไทยทีวีช่อง 5 รายการคิดดีแลนด์นะครับ
เทพไทยสวยเอีย
ออกอากาศเวลา
ขอลาผลไม้ไปทาน
ตี 5ถึงตี 5:30 ท่านเห็นไหมครับคือการทำปีชง
ขอให้ท่านคุ้มครอง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆให้มีหน้าที่การงานการเงิน
ที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วว่า ทำปีชงในประเทศไทยมีอยู่ที่เดียวคือที่
เจริญรุ่งเรือง
ศาลเจ้าพ่อทัพ ที่ทำถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณ
ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ
จากประเทศจีนจริงๆ
ร่ำรวยเงินทองค่ะขอความเพิ่มได้เลยนะจ๊ะอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะ
แล้วมาทำที่ประเทศไทยของเรา เป็นแห่งแรกของประเทศไทยและปัจจุบันก็ยังมีที่เดียวในประเทศไทยที่ทำถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆนะครับมิฉะนั้นคือท่านมาทำเนี่ยท่านจะทราบเองท่านที่ทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพท่านจะทราบด้วยตัวท่านเองว่าก่อนทำกับหลังทำเนี่ยจิตใจท่านจะผิดไปทันทีนะครับถ้าไปทำท่านไปทำที่อื่นเนี่ยท่านไปพูดเองจริงๆแล้วคือท่านไปพูดอะไรท่านพูดตามประเพณีสมัยโบราณได้ไหมครับไม่ได้ถูกไหมครับไม่ได้มิฉะนั้นคือท่านก็ไปพูดขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าหรือตัวข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญจบแล้วฮะไม่รู้จะพูดอะไรแต่ของผมนี่ไม่ใช่นะครับเป็นพิธีกรกล่าวเป็นขั้นตอน ให้มันถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆถึงมาทำอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อทัพตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการของเรา ก็รายการก็คือวันที่ 5 มีนาคมเป็นวันเสาร์นะครับตี 5ถึงตี 5:30นะครับท่านชมได้ที่ ไทยทีวีช่อง 5 ของเรานะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้าท่านมีปีชง 4 ปีด้วยกันเนี่ยท่านมาทำดูแล้วท่านจะทราบว่าการที่ผมบอกว่าประเทศไทยมีอยู่ที่เดียวนะเขาทำกันยังไง ท่านก็เห็นอยู่ในทีวีแล้วนะครับการทำไม่เหมือนกันครับทุกอย่างจะต้องมีพิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตาม เป็น ถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆมิฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้าท่านมีปีชงท่านทดลองมาทำดูท่านไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับการเครื่องเซ่นไหว้ทุกอย่าง คือทางศาลเราจัดให้เสร็จแล้วท่าน จะเสียเงินทองไม่ใช่มากมายนะครับท่านละ200 บาทนะของเซ่นไหว้รวมอยู่ทั้งหมดคือเสียเงินแค่200 บาทนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้ามีโอกาสนะครับวันนี้วันที่ 5 มีนาคม 2565 นะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องถ้ามีปีชงก็ขอเชิญชวนมาทดลองทำดูได้ถ้าทำเสริมดวงก็ได้อีกนะครับคือท่านดวงดีไม่ดีคือไม่ต้องปีชงเราก็มาทำเสริมดวงได้มันเหมือนกับทำแล้วเราจะทราบดีบางท่านเนี่ยทำทุกปีปีหนึ่งหลายๆครั้งเพราะทำเสริมดวงให้ดวงเรายิ่งดีขึ้นดีขึ้นตลอดเวลามิฉะนั้นก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ คือที่ศาลเจ้าพ่อทัพที่ผมบอกว่าไม่เหมือนที่อื่นเนี่ยคือท่านมาถึงปุ๊บเนี่ยครับ ท่านจะต้องมาลงทะเบียนก่อนนะครับ ท่านต้องมาลงทะเบียนก่อนว่าข้าพเจ้าเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ต้องบอกให้ไทยซวยเอียรับทราบทั้งหมดให้ถูกต้องตามประเพณี ที่สมัยโบราณเขาทำกันมานะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ มาทำดูแล้วท่านจะปรากฏดูในตัวท่านเองท่านไม่ต้องถามใครทำแล้วดีหรือไม่ดีท่านไม่ต้องถามใครตัวท่านทราบเองนะครับพอท่านเข้าพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านจะรู้เองเลยว่าโอ้ทำไมทำแล้วไม่เหมือนกับที่อื่นที่นี่ทำแล้วถูกต้องที่ว่าถูกต้องนั้นจริงๆเป็นเรื่องที่จริงนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสนะครับ ก็มาทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพศาลเจ้าพ่อทัพนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับถ้าท่านมาจากสี่แยกบางนาเนี่ย ท่านจะวิ่งตรงมาทางจังหวัดสมุทรปราการประมาณ5 กิโลเมตรจากสี่แยกบางนามาถึงเชิงสะพานสำโรงเนี่ยด้านขวามือท่านจะมองเห็นห้างอิมพีเรียลเวิลด์นะครับแล้วท่านไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับท่านไปยูเทิร์นที่ใต้สะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามถนน ประมาณ 300-400 เมตรท่านจะมองเห็นศาลเจ้าพ่อทัพตั้งตระหง่านอยู่ณ ถนนรถรางสายเก่า แล้วท่านเข้ามามีที่จอดรถสะดวกสบายท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วยังมีองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุด ของภาคตะวันออกนะครับมีศาลาเก้าวัดไหว้พระเก้าวัดท่านมาไหว้ที่นี่ก็ได้ ยังมีหลวงพ่อทันใจเทพทันใจนะครับมีทุกอย่างในศาลเจ้าพ่อทัพนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ บริการท่านอย่างดีนะครับบริการทุกท่านบริการอย่างดีเพราะท่านได้มีความทุกข์ใจไม่สบายใจมาแก้ชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพปุ๊บเนี่ยคือเจ้าหน้าที่จะต้อนรับท่านอย่างดี
ยกเทียนแล้วว่าตามค่ะ เทพไทยสวยเยีย ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวาย3 ครั้งค่ะเดี๋ยวยื่นแขนวางเทียนด้านในเลยจ้า ยกขึ้นยกลง3 ครั้งนะจ๊ะ ยกผลไม้แล้วว่าตาม ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ถวาย3 ครั้งระหว่างข้างใน ยกขึ้นทองพร้อมกระดาษแดง ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ถวาย3 ครั้งระหว่างที่เดิม ดึงกระดาษสีชมพูนะจ๊ะ แล้วถอยหลังคุกเข่าอ่านนะจ๊ะ อ่านเริ่มต้นจากชื่อของเราก่อนนะจ๊ะ ถอยหลังคุกเข่าเลยจ้า ดูวิธีปัดของเรานะคะ ใช้มือเดียวนะจ๊ะ 12 ครั้งค่ะ ตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้าเลยนะคะ เน้นให้โดนตัวเรานะคะ เริ่มเลยค่ะ ปัดสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล หรือโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ปัดออกไปให้หมดจากตัวเรา 12 ครั้งค่ะ คุ้มครองเราทั้งปีค่ะ 3 ครั้งค่ะ เทพไทยสวยเอียขอโชคลาภเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง ครบ3 ครั้งระหว่างที่เดิม เทพไทยสวยเอีย ขอลาผลไม้ไปทาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ให้มีหน้าที่การงาน การเงิน เจริญรุ่งเรือง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลานี้ เรา ก็ชมไทยทีวีช่อง 5 รายการคิดดีแลนด์ จากไทยทีวีช่อง 5 แล้วนะครับคือผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม ทุกๆท่านที่ได้ดูไทยทีวีช่อง 5 ทุกวันเสาร์ตี 5ถึงตี 5:30รายการคิดดีแลนด์เนี่ยก็ผมเองก็ต้องขอขอบคุณและขอ อารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือมีองค์หลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุด มีเจ้าพ่อทัพ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดสมุทรปราการแห่งหนึ่ง ต้องขอประทานพรให้ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความปรารถนามีสุขภาพจิตดีๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เฮงเฮงเฮงตลอดปี 2565 ขอขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะทำบุญแก้ปีชง เชิญชวนมาที่ศาลเจ้าพ่อทัพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้นะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมมากราบสักการะขอพรองค์หลวงปู่ทวดไหว้ขอพรเจ้าพ่อทัพ ไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจ เทพทันใจ และมาไหว้ขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ 9 วัดดังแห่งประเทศไทยที่ศาลเจ้าพ่อทัพแห่งนี้ค่ะ ช่วงต่อไปเรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ